สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับผมจุดกำเนิดนะครับที่ไปที่มาของรุ่นจำปีกำแพงแสนนะครับผม จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็เป็น เหรียญนะครับหลวงปู่ปั่นนะครับผม นั่งบนเต่านะครับด้านหน้านะครับผมด้านหลังก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมประทับอยู่ที่หลังเหรียญนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชม ที่ไปที่มาในการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับผมในการจัดสร้างนะครับจำปีรุ่น จำปีกำแพงแสนนะครับผมก็วัตถุประสงค์หลักเลยนะครับผมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ปั่นนะครับ อยากจะสร้างนะครับ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโณนะครับขนาด 3.5 เมตรนะครับผมเพื่อประดิษฐานไว้ที่วัดหนองกระทุ่มนะครับอำเภอกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม จึงมีการจัดสร้างนะครับเหรียญจำปีขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะนำ ทุนทรัพย์นะครับมา สร้างนะครับ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นั่นเองนะครับผม นี่นะครับก็เป็นนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ปั่นนะครับผมวัดหนองกระทุ่มนะครับเป็นหลวงปู่ก็จะเป็น พระองค์กลางนะครับผมองค์กลางนะครับสำหรับการจัดสร้างนะครับเหรียญทรงจำปีนี้นะครับผมก็ได้มีการขออนุญาตนะครับในการจัดสร้างนะครับเหรียญทรงจำปีจากหลวงพ่ออิฐนะครับ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับเพราะว่ารูปแบบทรงจำปีนั้นเป็น ลิขสิทธิ์ของทางวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับก็มีการมาขอนะครับอนุญาตในการจัดสร้างนะครับผมอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับผมหลวงพ่ออิฐท่านก็เมตตานะครับผมอนุญาตให้มีการจัดสร้างนะครับผม แล้วหลวงพ่ออิฐเองนะครับผมท่านก็ยังชมด้วยว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็ทำออกมาได้มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามมากๆนะครับทั้งการออกแบบนะครับผมแล้วก็ทำเหรียญออกมานะครับมีความสวยงามท่านยังออกปากชมนะครับผมว่าเหรียญรุ่นนี้สวยจริงๆนะครับผมสำหรับหลวงปู่ปั่นเองนะครับผมท่านเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผมก็ ท่านก็ได้เรียนวิชานะครับจากหลวงปู่นะครับผมมาจนหมดสิ้นเลยนะครับหลวงปู่หลิวนะครับผมท่านก็ทุกท่านนะครับก็จะรู้จักในนามของเทพเจ้าแห่งพญาเต่าเรือนนั่นเองนะครับผม หลวงปู่ปั่นนะครับท่านก็ได้เรียนวิชาจากหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ ท่านก็ได้เรียนวิชาจนหมดสิ้นเลยนะครับแล้วก็ท่านก็ให้ไปเรียนกับเกจินะครับอีกรูปหนึ่งนะครับหลวงปู่หนูนะครับผมวัดทุ่งแหลมนะครับ ก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับ หนุมานเชิญธงนะครับผม แล้วท่านก็ได้เรียนกับ หลวงพ่อหว่างนะครับผมวัดกำแพงแสนนะครับท่านก็เป็น ศิษย์หลวงพ่อทานะครับ วัดพะเนียงนะครับ แล้วก็ได้เรียนวิชากับเกจิอีกหลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อลำเจียกนะครับผมวัดศาลาตึกนะครับ หลวงพ่อจุนนะครับผม วัดเขาสะพายแร้งนั่นเองนะครับผม หลวงพ่อปังนะครับผมเขมจาโรนะครับ วัดหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ในปี 2516 นะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ ท่านก็ได้ ทำการจัดสร้างเหรียญเต่ารุ่นแรกนะครับผม ในพิธีปลุกเสกนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ ก็ได้ให้หลวงปู่ปั่นนะครับ ร่วมเสกด้วยนะครับ ในช่วงนะครับก่อนวันพิธีนะครับ หลวงปู่หลิวท่านก็ได้กล่าวนะครับ ผมว่าเราได้ถ่ายทอดวิชาพญาเต่าเรือนให้จนหมดสิ้นแล้ว ท่านทำเราทำก็ตำรับเดียวกันนะครับผม แล้วก็ในปี 2520 นะครับ ก็มีการจัดสร้างพญาเต่าเรือนขนาด 40 นิ้วนะครับ เนื้อเรซิน ณ วัดไซทองนะครับผม จนปี 30 นะครับ หลวงปู่หลิวท่านก็ได้เริ่ม สร้างวัดไร่แตงทองนะครับ แล้วก็ได้มีสิทธิ์ทำการสร้างเต่า 40 นิ้วทองเหลืองนะครับผม หลวงปู่หลิวก็เลยมอบ เต่าตัวเก่านะครับผมที่เป็นเรซินสร้างปี 20 นะครับ ให้มาอยู่วัดหนองกระทุ่มจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับผม แล้วก็ หลวงพ่อหว่างนะครับ วัดกำแพงแสนนะครับผมก็ เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่แพ้วนะครับปาวโรเช่นกันนะครับผม หลวงปู่แพ้วปาวโรนี่ก็เป็น เกจินะครับที่วัดลางหมันนั่นเองนะครับผมที่หลายๆท่านรู้จักกันดีนะครับผม แล้วก็ในปี 59 นะครับผมที่มีการจัดสร้างเหรียญอายุยืนหลวงปู่สายนะครับผมก็มีการนิมนต์เกจินะครับเพื่ออธิษฐานจิตนะครับ หลวงปู่ปั่นท่านก็เป็นหนึ่งในเกจิ นะครับใน 39 รูปนะครับ และท่านเองก็เป็นเพื่อนสนิทของหลวงปู่สายด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ไม่ธรรมดานะครับผมก็เป็นศิษย์อาวุโสของหลวงปู่หลิวนั่นเองนะครับสำหรับหลวงปู่ปั่นนะครับผมหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็เอาประวัติคร่าวๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับผม ก่อนจะเป็นที่ไปที่มาในการจัดสร้างเหรียญจำปีกำแพงแสนนะครับผม สำหรับเหรียญจำปีกำแพงแสนนะครับ ก็ได้มีการนะครับ รวบรวมนะชนวนมวลสารนะครับต่างๆ จากเกจิดังมากมายนะครับผมอย่างในภาพก็เป็น สมเด็จธงชัยนะครับผมเป็นรองเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับผมก็ได้มอบแผ่นชนวนมวลสารนะครับในการจัดสร้างรุ่นนี้ด้วยนะครับผม สำหรับเกจิท่านนี้นะครับ หลายๆท่านก็ต้องรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือหลวงปู่พัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม ก็ได้มอบชนวนมวลสารแล้วก็วัตถุมงคลนะครับ แล้วก็เมตตานะครับ จาน เจิมนะครับ แผ่นชนวนมวลสารให้ด้วยนะครับผม สำหรับการสร้างรุ่นจำปีกำแพงแสนนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ น่าสะสมบูชานะครับ เพราะว่าเป็นเกจิดังนะครับผม ทั้งที่ไปที่มาในการจัดสร้างนะครับ มีความถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะครับผม นี่นะครับก็เป็นชนวนมวลสารรุ่นเก่าๆนะครับ ที่รวบรวมนะครับผมมานะครับ เพื่อเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างรุ่นจำปีกำแพงแสนนั่นเองนะครับ ก็มีรุ่นดังๆเยอะแยะเลยนะครับ ด้านบนสุดก็เป็นเหรียญจิโกนะครับผม องค์ใหญ่ๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมี เหรียญสแตมป์นะครับผม แล้วก็จะมีเหรียญเทวบดีนะครับผม มีเหรียญ หลายๆเหรียญเลยนะครับผม ที่ไม่ธรรมดานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผม สายนี้ต้องมีพญาเต่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น สายท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็จะมีจำปีนะครับผมในรุ่นต่างๆนะครับ นี่นะครับเหรียญเสมานะครับก็มีนะครับ อันนี้ก็น่าจะมาจากวัดจุฬามณีแน่นอนนะครับผม ก็ไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นการเจิมบล็อกนะครับผมที่ใช้ปั๊มนะครับในการสร้างเหรียญนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม สำหรับรุ่นจำปีกำแพงแสนนะครับผมก็เมื่อวันที่1นะครับกุมภาพันธ์ปี65นะครับก็ได้มีการเปิดจองนะครับแล้วก็มีพิธีนะครับผม พุทธาภิเษกชนวนนะครับผมใน อุโบสถนะครับของวัดหนองกระทุ่มนั่นเองนะครับผมในงานนี้นะครับผมก็จะมีนะครับ หลวงพี่บู๊นะครับผมที่วัดจุฬามณีนะครับผมก็มา ร่วมในพิธีนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับในการหลอมชนวนมวลสารต่างๆถือได้ว่าเป็น พิธีที่เข้มขลังนะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ถือว่าเป็นเหรียญจำปีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ น่าสะสมบูชานะครับผมอันนี้ก็เป็น สถานที่นะครับพระอุโบสถนะครับภายในพระอุโบสถที่วัดหนองกระทุ่มนั่นเองนะครับผม ก็พิธีก็เป็นไปอย่างเข้มขลังนะครับผมเข้มขลังอันนี้ก็บล็อกนะครับที่ใช้ปั๊มนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี ทองคำแท่งนะครับผมแล้วก็มีเกจิร่วมพุทธาภิเษกนะครับ มากมายหลายรูปนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นหลวงพี่บูนะครับนั่งอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับในการพุทธาภิเษกนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น หลวงพี่บอยนะครับผม ก็มาพุทธาภิเษกนี้ด้วยนะครับ หลวงพี่บอยก็ เป็นเกจิที่ได้รับเชิญพิธีพุทธาภิเษกในหลายๆวัดนะครับผมแล้วก็ ประจำเลยก็จะคือวัดจุฬามณีด้วยนะครับผมนี่ก็เป็น ชนวนมวลสารต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน พิธีนะครับผมพุทธาภิเษกนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ ที่วัดหนองกระทุ่มนั่นเองนะครับ ก็พิธีก็เป็นไปอย่างเข้มขลังนะครับ ผมไม่ธรรมดานะครับผม สำหรับรุ่นจำปีกำแพงแสนนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับพิธีพุทธาภิเษกชนวนเนี่ย ครั้งที่1นะครับก็คือร่วมเสกนะครับ ในพิธีเลดท้าวเวสนะครับ เศรษฐีบารมีปู่เวสณวัดบางพึ่งในนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เมื่อวันที่ 22 นะครับ ตุลาปี 64 ด้วยนะครับผม ก่อนที่จะมาถึงพิธีนี้นะครับ ในครั้งที่2นะครับก็จะร่วมในพิธีเหรียญจำปีจิ๋วแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ รุ่นเพชรกลับนั่นเองณวัดไร่ขิงที่นครปฐมนะครับผมก็เป็นพิธีที่วัดจุฬามณีกับวัดไร่ขิงนะครับผมก็ร่วมกันนะครับผม ก็สำหรับในพิธีนั้นนะครับผมหลวงพ่ออิฐก็ไปเสกด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งที่3นะครับก็เสกในพิธีนะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับลุ่งเงินล้านนะครับณวัดท่ากระบืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ8 มกรานะครับปี 65 นี้เองนะครับผม แล้วก็ในพิธีที่4นะครับผมก็จะเป็นเสกมหาชนวนนะครับพีมวลสารหล่อนำเลิกท้าวเวสสุวรรณโน รุ่นปั่นเงินปั่นทองนะครับที่ วัดหนองกระทุ่มนะครับผมก็คือในพิธีนี้นี่เองนะครับก็คือเป็นวาระที่4นะครับผมสำหรับ การเสกชนวนนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมีวาระที่5นะครับก็จะมีที่วัดจุฬามณีด้วยนะครับผม อันนี้เป็นก็ยังเป็นในพิธีนะครับรูปในพิธีของเมื่อวันที่1 กุมภาที่ผ่านมานะครับก็เป็นไปอย่างเข้มขลังนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่อันนี้ก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ปั่นนะครับท่านก็ เป็นประธานในการปลุกเสกนะครับในครั้งนี้นะครับผม นี่นะครับ เกจิดังๆปลุกเสกมากมายนะครับอันนี้หลวงพี่บูนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่วัดจุฬามณีนะครับผม นี่นะครับเกจิดัง เยอะเลยนะครับหลายๆท่านเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็ถือได้ว่ามีความเข้มขลังนะครับไม่ธรรมดานะครับผมนี่เลยนะครับผมสำหรับในวาระที่5นะครับในการเสกชนวนนะครับก็เข้าร่วมนะครับในพิธีนะครับ เหรียญจำปีกันชงแล้วก็เหรียญโสธรรุ่นพรปีใหม่นะครับณวัดจุฬามณีนะครับเมื่อวันที่4 กุมภาพันธ์ปี 65 นั่นเองนะครับก็คือถัดกันไปประมาณ3วันนะครับผมก็ ชนวนนี้ก็มาเข้าพิธีในวัดจุฬามณีนะครับผมหลวงพ่ออิฐนะครับท่านก็ได้เมตตานะครับเจิมแผ่นชนวนให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ ชนวนวางเป็นแผงเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ปั่นนะครับผมนี่นะครับมีชื่อหลวงปู่ปั่นหมดเลยนะครับผม เขียนไว้บนแผ่นชนวนเลยนะครับผมนี่นะครับ ยาวขนาดนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมไม่ธรรมดาแน่นอนนี่นะครับอันนี้เป็นชนวนนะครับสีทองทองเลยนะครับ ไม่ธรรมดาชนวนเยอะมากนะครับผมสำหรับรุ่น ปั่นเงินปั่นทองนี่นะครับจำปีกำแพงแสนนี่นะครับชนวนเยอะมากๆนะครับ ก็เป็นพิธีอันเข้มขลังนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆนะครับที่ทางวัดจุฬามณีจัดขึ้นนะครับผมแล้วก็ชนวนนี้นะครับก็ได้เข้าในพิธีด้วยนะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับวันนี้นะครับผมก็เลยเป็นที่ไปที่มานะครับที่ผมจะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันอยากให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสรับทราบข้อมูลนะครับการจัดสร้างรุ่นจำปีกำแพงแสนรุ่นแรกนี้นะครับผม รูปแบบเหรียญนะครับผมบอกเลยว่าทำออกมาได้มีความสวยงามคมเข้มขลังนะครับผม สวยงามก็ ใกล้เคียงกับเหรียญจำปีของวัดจุฬามณีเลยนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ปั่นนั่ง บนเต่านะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับ ประทับอยู่ตรงกลางนะครับผม ซุ้มอักขระยันต์ก็จะเป็นคาถาเทพศาสตราวุธทั้ง4นะครับผมนี่นะครับ ปั่นเงินปั่นทองนะครับ ปลดหนี้ปลอดภัยนะครับผมนี่นะครับ วัดหนองกระทุ่มนะครับ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับนี่นะครับอันนี้ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำลงยาแดงนะครับผม สวยงามนะครับผมอักขระนะครับทุกอย่างชัดเจนนะครับ หลวงพ่ออิฐนะครับท่านได้เห็นตัวอย่างเหรียญนะครับท่านยังบอกเลยว่าสวยนะครับสวยมากๆนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม ก็เป็นนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมที่ อยากจะบอกทุกท่านว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมบุญนะครับกับทางวัดนะครับผมก็เป็น ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าสะสมไว้บูชานะครับทั้งเกจินะครับทั้งมวลสารในการจัดสร้างนะครับผมบอกได้เลยว่าก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ศรัทธานะครับผม ก็สามารถนะครับผมไปเช่าหาบูชากันได้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ ปิดจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมได้เอาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมก็อาจจะ พอไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมแต่ว่าเหรียญยังไม่ออกนะครับผม ตอนนี้ก็ยัง อาจจะมีบางท่านปล่อยยอดจองอยู่นะครับก็สามารถที่จะไปจองกันได้นะครับผม นี่นะครับก็มีความสวยงามนะครับเนื้อเงินก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นผิวกระจกนะครับ ใสๆผิวกระจกแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือได้ว่านะครับหลวงปู่ปั่นนะครับผมก็เป็นผู้สืบสานพญาเต่าเรือนนะครับผม ผู้อาวุโสนะครับผม ที่สุดณ เวลานี้นะครับผมของหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนั่นเองนะครับผมก็ถือได้ว่า ไม่ธรรมดานะครับสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์นะครับ สายหลวงปู่หลิวนะครับผมหลวงปู่ปั่นนะครับผมก็สามารถที่จะ ไม่น่าพลาดรุ่นนี้นั่นเองนะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ และวันนี้นะครับผมก็นำมาสู่นะครับผม เหรียญทรงจำปีนะครับ หลวงปู่ปั่น นั่งบนเต่านะครับผมแล้วก็ด้านหลังเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ บนเหรียญเดียวกันเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทุกท่านนะครับ เหล่าลูกศิษย์ลูกหานะครับผมแล้วก็ผู้ที่ศรัทธานะครับ จะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญกับทางวัดนะครับ แล้วก็มีเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับผมแล้วก็มีความสวยงามนะครับ เอาไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองแล้วก็ครอบครัวนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาข้อมูลในการจัดสร้างที่ไปที่มานะครับผม ที่ไปที่มานะครับผมมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมจะเอารายการจัดสร้างนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันว่าจำปีกำแพงแสนรุ่นแรกนะครับมีการจัดสร้างเนื้ออะไรกันบ้างแล้วก็จำนวนในการจัดสร้างนะครับผมเป็นจำนวนเท่าไหร่แต่ผมบอกได้เลยว่าน้อยมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นเหรียญที่น่าเช่าหาเอาไว้บูชาเป็นอย่างมากจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ